กลับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเบิร์ดสุขุสุคนสมองสุบอนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าคลิปนี้ไก่กะเอ่อสิไปธนาคารเนาะพี่น้อง ไปธนาคารสิไป อ่ารับเงินเนาะจากท่านผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นได้ อ่าได้ เมตตาอ่าไก่เนาะแล้วก็เมตตาแม่ตู้เนาะแม่ตู้แม่ใหญ่พันธุ์เลยเนาะพี่น้องแม่เฒ่าพันธุ์ ที่ผูกแขนเรามื้อนั้นเนาะ เพิ่นได้ฝากมา ให้ในมื้อนี้เนาะหนึ่งร้อย USA เนาะพี่น้องหนึ่งร้อย USA เนาะผูกแขน ผูกแขนแม่ตู้นั่นห้าสิบเนาะ แล้วก็ให้ไก่อีกห้าสิบ ขอบพระคุณแม่หลายๆเด้อขอให้แม่จงมีแต่สุขภาพแข็งแรงเนาะ แล้วก็ขอให้แม่เนาะจงมีแต่ แต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเนาะในหน้าที่การงานเนาะ ส่วนแม่ที่ตั้งใจไว้อยาก มาอยู่ลาวเนาะก็ขอให้แม่สมหวังเนาะ อ่าขอให้โควิดหายนี่ก็ขอให้แม่ได้มา เอ่อใช้ชีวิตแบบพอเพียงเนาะอยู่ลาวขอให้มีความสุขหลายๆเนาะแต่ก่อนอื่นไก่ขออวยพรอวยชัยให้แม่เนาะกับครอบครัวจงมีแต่สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ มาอยู่ลาวเนาะ แล้วก็ เอ่อห้าสิบนั่นคือแบบว่าไก่ได้ออกให้ แม่ตู้ก่อนเนาะ แม่ตู้ทางอัน แม่พันนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นให้ไก่เอ่อผูกแขนเพิ่นก่อนเนาะให้ไปซอยเรือเพิ่นก่อนเนาะห้าสิบดอล แล้วที่นี่เพิ่นฝากมาให้ทีหลังเพิ่นยังบ่มีเวลาเนาะตอนนั้น เพิ่นค่าเวียกเพิ่นเนาะพี่น้องไก่ก็ถ้าไก่มีไก่ยินดีเนาะ เพราะว่าเพิ่นมันบ่ได้ อันนั้น <coughs> บ่ได้ ฝากให้แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเนาะพี่น้องเพิ่นฝากมาหลายเทื่อแล้ว แม่แม่อยู่ทางอัน USA น่ะ เพิ่นฝากมาให้ไก่หลายเทื่อแล้ว แล้วตอนนี้เพิ่น ตั้งใจไว้เนาะพี่น้องเพิ่นตั้งใจไว้เพิ่นอยากมาอยู่ลาวตอนนี้เพราะว่าเพิ่นเป็นคนลาวเนาะพี่น้อง เพิ่นสิมาอยู่ลาว แล้ว มันยากนำโควิดตอนนี้นะมันเหลือแค่โควิดติดโควิดพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิมาใช้ชีวิตแบบพอเพียงเนาะอยู่ลาว แล้วเงินส่วนนี้เนาะ ไก่ก็สิเก็บ เก็บออมไว้เด้อพี่น้องเด้อไก่สิเก็บออมไว้เนาะ ไก่สิบ่เอามาใช้เนาะพี่น้อง ไก่สิเอาไปเอาเข้าเอ่อธนาคารไว้เลยเนาะ เอาแบงก์ไว้เลย อืมเงินฝากเอ่อบสมมุติบัญชีไก่ก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไก่สิไปเอาเขาเงิน สิเอาเงินเขาเลยเนาะ <laughs> ไก่เพิ่งเปิดพี่น้องเอ้ย สมมุติบัญชีเนี่ยยังใหม่ๆเลยไก่เพิ่งเปิดบัญชี ไปพี่น้องติดตามตอนต่อไปเลย มาฮอดธนาคารก็ต้องได้ล้างเจลล้างมือก่อนพี่น้อง แล้วก็ต้องวัดอุณหภูมิความไข้ก่อนพี่น้อง เข้าได้เลยพี่น้อง ไปมาเด้อแม่เด้อ หนึ่งร้อยเนาะขอให้แม่ได้กลับคืนร้อยล้านพันล้านเด้อและขอให้แม่จงมีแต่สุขภาพแข็งแรง เดี๋ยวไก่ก็สิไปแลกเป็นเงินไทยหรือเงินลาวเราเนาะเราเอาเข้าบัญชีเราเนาะบัดนี้พี่น้องบัดนี้สิเข้าไปบัญชีเก็บไว้เป็นเงินเก็บเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อขอบใจหลายๆเนาะแต่สิ่งสำคัญขอขอบพระคุณนะท่านผู้ชมเนาะที่คอยให้กำลังใจไก่มาตลอด ขอให้ทุกท่านจงมีแต่สุขภาพแข็งแรงเนาะมั่งมีเงินทองร่ำรวยสุขภาพขึ้นกว่าเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ไปกันเลยพี่น้อง มาเอาเงินเข้าบัญชีพี่น้อง ให้เพิ่นโอนให้เป็นเงินบาทบ่เนี่ย
แม่นเป็นเงินบาทเจ้า
เพราะมันเปิดบัญชีเงินบาท
โดย
สามพันอัพได้อัพได้ไหมเนี่ยอัพในตู้ได้บ่
ได้
ไปอัพให้ข้อยเบิ่งแหน่อยากเบิ่งอยากเป็น
มันบ่ได้ในตู้
ฮะ
มันบ่ได้
แม่นบ่
แล้วแล้ว
แล้วแล้ว
โดย
เรียบร้อยพี่น้องเฮาให้เขาเจ้าโอนให้แล้วก็เฮามาให้ธนาคารปั๊มให้พี่น้องนะมันจั่งสิบ่เสียเวลาเฮาไปรอบัตรคิวเนาะพี่น้องก็เลยให้หมู่โอนให้แล้วก็เฮาก็มาให้ธนาคารปั๊มให้บัดนี้ เรียบร้อยพี่น้องเป็นเงินฝากใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง ไก่กะได้มาฮอดเรือนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้เป็นบัญชีเงินฝากเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เมื่อกี้ ส่วนบัญชีนี่เนาะไก่ก็สิเป็น บัญชีแบบว่าฝากอย่างเดียวเนาะพี่น้อง ก็เก็บออมไว้เรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นไก่ก็ขอขอบ เอ่อขอบคุณหลายๆท่านผู้ชมทุกหม้องทุกบ่อนเนาะที่คอยให้กำลังใจไก่ที่ติดตามไก่มาตลอด และก็ ขอบใจแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมเนาะ ที่ ให้กำลังใจหลายๆคนหลายๆหม้องเนาะ และที่สำคัญเนาะไก่ขอให้พี่น้อง ทุกๆท่านเนาะที่รับชมคลิปไก่นี่ ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงเอ่อมั่งมีเงินทองขึ้นกว่าเก่าเด้อ แล้ว ไก่ก็ขอขอบใจแม่หลายๆเนาะที่ทางอยู่เมืองนอกเนาะที่ ได้ อุปถัมภ์ไก่เนาะ ให้ ไก่ได้ สิว่าจั่งใดก็คือแบบว่า ให้ไก่ได้มีโอกาสเนาะ สร้างอนาคตหรืออะไรประมาณนี้แหละพี่น้องก็คือแบบว่าไก่ก็ค่อยเก็บค่อยออมไป บ่รู้ว่า ไก่ก็มีแนวอยากได้อยู่แหล้วพี่น้องปิดพัดลมมาแหน่ ไก่ก็มีแนวอยากได้อยู่แหล้วพี่น้องแต่ แต่ไก่ก็พยายาม เก็บออมเนาะ แต่บัญชีนี่ไก่เพิ่งเปิดเองพี่น้องนะ บัญชีเนี่ยสิเป็นบัญชี ธนาคารการค้าเนาะพี่น้อง แต่ไก่จะเปิดเป็นเปิดเป็นบัญชีเอ่อเงินบาทเนาะเงินบาทไทยเนาะพี่น้อง เปิดเป็นเงินบาทไทยสิโอนเป็นเงินบาทไทยเข้าไว้เก็บไว้เก็บไว้เนาะ จักไก่สิ เว้าจั่งใดเนาะพี่น้องไก่ก็ดีใจหลายเนาะที่ เอ่อมีท่านผู้ใหญ่เพิ่นได้อุปถัมภ์ไก่เนาะแล้วก็ได้เมตตาไก่ มาหลายๆเทื่อเนาะ ไก่ก็บ่มีหยังสิตอบแทนเพิ่นเนาะนอกจากคำว่า ขอบใจแล้วก็คำอวยพรอวยชัยเนาะให้ท่าน แล้วตอนนี้ไก่ก็ กำลังเตรียมตัวสิเมือบ้านเนาะพี่น้อง เตรียมตัวสิเมือบ้านนาโมง สิเมือยามเฒ่าแม่อีกเนาะ แล้วก็สิเมือรอฉีดวัคซีนนำเนาะพี่น้อง ก็สิเมือรอฉีดวัคซีนนำเนาะแต่บ่รู้สิได้ฉีดยี่ห้อหยังเนาะพี่น้อง แต่คนในเรือนไก่น่ะฉีดไปแล้วสองคนคืออีพ่อกับอีแม่เนาะเฒ่าพ่อกับเฒ่าแม่ อ่า เพิ่นฉีด Johnson and Johnson เนาะพี่น้อง เข็มเดียว Johnson and Johnson น่ะเอ่อฉีดเข็มเดียวจบเลยพี่น้อง แต่ที่ได้ยินมานี่ Astra หรืออิหยังนี่แหละ ที่เขาฉีดซุมื้อนี้พี่น้อง อ๋อ ฝากวันนี้สุขีวันหน้าพี่น้องเอ้ย เนี่ย ฝากวันนี้สุขีวันหน้า ไก่ก็เพิ่งรู้พี่น้องเอ้ยว่า ธนาคารลาวเอ่อเปิดบัญชีไทยเป็นเงินบาทใช้เงินบาทได้เนาะ เพราะว่าไก่บ่เคยเปิด <laughs> บ่เคยแบบมีเงินสิพอสิเก็บเนาะพี่น้องแต่ก่อนนะ พอจะได้ใช้จ่าย อันนี้ก็บ่พอสิเก็บดอกพี่น้องใช้จ่ายก็แต่อดเอาเนาะ ก็คือเรามาอยู่ คือไก่มาอยู่บ้านแฟนนี่ก็ก็ก็บ่ได้ซื้ออิหยังดอก บ่ค่อยได้ซื้อเนาะก็ซื้ออยู่แต่ก็บ่ได้ค่อยได้ซื้อดอก แต่ก็ถ้าเมือบ้านนาโมงสิได้ซื้อ <laughs> เมือบ้านนาโมงได้ซื้อแน่นอนเนาะพี่น้อง เพราะว่าเขาเฒ่าแม่อยู่บ้านนาโมงน่ะบ่มีหยังสิให้ซื้อเนาะบ่มีหยังสิมีแต่กินอาหารบ้านเราเนาะจิหล่อกบเขียดพู้นแหละพี่น้อง ไก่ก็สิซื้อของในเมืองนี่แหละมาฝากเพิ่นเนาะ ของในเมืองก็บ่มีหยังดอก เอ่อปลานิล ปลาดุกพันกับข้าวกัน เป็นน้ำหวานเนาะพี่น้องเอาล่ะพี่น้อง เอ่อคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนสุหม้องสุบ่อนเด้อขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงมั่งมีเงินทองร่ำรวยสุขภาพ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี